จะแดงวันนี้จะมารีวิวเจลลี่สติ๊กวันนี้ก็มาเป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับเพื่อนๆกับเจ้าสองกล่องนี้นะครับเป็นมีไลท์เจลลี่สติ๊กวุ้นสำเร็จรูปแพ็กเจนรสองุ่นแล้วก็รสสตรอเบอรี่อันนี้รสสตรอเบอรี่อันนี้รสองุ่นกล่องหนึ่งก็มีสิบสองชิ้นนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ดึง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 โอ้ เดี๋ยวเอาไว้ขายในร้านแม่นะแต่ว่าแอบเอามารีวิวก่อน <laughs> อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอัน นี่อันนี้เป็นองุ่นแล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อันละห้าบาทนะเดี๋ยวเราแกะดูเลย จุ๊บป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 ุ๊บ อ่ะดูองุ่นก่อนนะเฮ้ยมันเป็นหลอดแบบนี้ ว้าวหนึ่งถุงก็จะมีเก้าอันมันเป็นหลอดๆแบบนี้เพื่อนๆกินยังไงกินอย่างนี้เลยเหรอ หืม เฮ้ยอร่อย อืม อืมเฮ้ยอร่อยมันแบบว่าโอ้มันออกมาเป็นอย่างนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูรสสตรอเบอรี่กันบ้างนะ อันละห้าบาทเหมือนกัน นี่สตรอเบอรี่ ก็น่าจะมีเก้าอันเหมือนกันนะ น่าจะมีเก้าอันเหมือนกันนะสอง สี่ หก แปด สิบเฮ้ยทำไมนี้มีสิบอันอ่ะอันนี้มีสิบอันอ่ะมาดูอันนี้นะ อืม <laughs> มันพุ่งออกข้างหลัง อืม อร่อยแต่องุ่นอร่อยกว่าผมชอบองุ่นมากกว่านะอันนี้สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราลองกินสองรสพร้อมกันเลย ดูดิ คลิปวันนี้ก็มารีวิวแบบสั้นๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ